ยินดีต้อนรับสู่ ROV
จริงๆเล่นเป็นนะเล่นเป็นทุกตัวนะแต่ไม่ได้เก่งทุกตัวไง
ใช่เหมือนกันเลยพี่ถ้าเล่นรู้เหมือนรู้ทุกตัวแต่ไม่เก่งก็บางตัวไงไม่เก่งทุกตัว
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
รู้ skill รู้ cooldown หมดนะแต่ว่าไม่ได้เล่นเก่งทุกตัว
แต่ชนเนี้ยต้องเข้าแดงใช่ปะ
Steady hand and gentle on the trigger.
ดูรับนะ
ร่างไม่ไหวเอาเอลสูได้นั่นก็พอ มันมาพี่มันมาทำอะไรไม่รู้ เอ็นนออยู่บนนะเมื่อกี้เอ็นนอเดินมาบน
ผมล่างก็ได้นะ
มันตามบนมันตามบนมันตามบน
อ้า
โอ้ยเฮียโทษเลยจะดึงบัฟมัน
Lining up the perfect shot.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เรียบร้อย ลาก่อนทุกคน
เอื้อเมดไปล่างพี่ ไปรอดไอ้แค่ถือรอดเฉย
ชูก้าจะตาย โอ้ซิตี้ก็จะตายฟิกเกอร์สองคน
ล่าง
เฮีย
เลย
แต่ไม่อยู่เอ
Your scalp is mine.
อ
สวย
มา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 แล้วทันนะ
ครับ
ข้างล่างอ่ะคนละหลอดไม่มีฟิกเกอร์เลย มันกลับบ้านแล้วแหละ
พี่ถอยถอยนะผมถอยนะ
มันไม่มีเมจในการช่วย
ถอยนะผมถอยนะ
กลับละ
พี่ป๊อปกับพี่จ๊อบนี่ใครอายุเยอะกว่านี่
ฮะ
Looking for the perfect spot.
27 พี่ 27อ่ะ
26อย่างน้อยก็ไม่แก่สุดอะ
<laughs> เจ็บว่ะเย้
สภาพ
<laughs>
เอาจริงพี่ก็รุ่นกันแล้วแบบไม่
ขอโทษ
ต่างกันหรอก
No one trespasses unpunished.
ขอโทษ ขอโทษที่เกิดมานานได้ไหมล่ะ
ป่ามันขึ้นบนพอไม่รู้นะ
ได้นะ
รวมตัว
ได้นะได้นะ
มันไม่เห็นหวาดหรอวะ
เฮียเอ้ยยิงไม่ถึง
ผม
หายแล้ว
เที่ยฮายาเฮ้ยสวยสวย
เฮ้ย ตีไปยิงตีไปกูแทงอยู่
ยิงธรรมดาเลยยิงธรรมดาเลยเออ สวยแพนด้ามา
มีซูก้ามาเติมว่ะ
จะมีดูดแล้วอ่ะอีกนิด
พี่ระวังแพนด้า พี่เมียนติ
มันไม่กล้า
พี่มีอันตี
ยังไง
Steady hand and gentle on the trigger.
ได้ลงล่างไปแล้ว
แต่ซีเนียลไม่โดน
เฮ้ยเวทรับได้
เวนอมได้ผมวิ่งเวนอมได้เลยโอ้โห
Ready and waiting.
มันชี้ให้
ตายไหมวะ
100 shots,
ไม่เออสวย
100 hits.
ซูก้าฟิกเกอร์แล้ว
โอ้ยจะสิ้นกูจะสิ้น
ไอ้เหี้ยกูโง่เอง เอา
แดงมานะ
พี่แป๊บ
เอรันดอร์หายนะฟิว
โอ้โหฟิกเกอร์ไม่ใช่ไอ้เนี่ยซีเนียลวาร์ปใส่ เลือดแม่งไม่มีนะซูก้า
Dragon has been defeated.
โล่แม่งขึ้นมาตอนเลือดดีเดียวสัตว์เลยแม่งกูไม่มีโล่พี่ก็ปาโล่ก็ตายแล้ว ระเบิดจริงไม่พอ
ขึ้นไปแล้วนะคิตตี้อ่ะ
เมดขึ้นไป
Our Slayer Lane tower is under attack.
มีดูดนะกู
ซูก้า หายนะซูก้าหาย
Looking for the perfect spot. Primed and ready.
ผมยังไปเล่นล่างนะตอนนี้ บนระวังนะไม่ได้ไปนะ
No one trespasses unpunished.
ไอ้เหี้ยไม่โดน
The Iron Defense Line has disappeared.
ไม่โดนนะ ถอยถอยได้ปะถอยได้ปะ ไม่มี ล้าง
Send in the ballista.
ดูคุณนั่งไปไหนเนี่ย
ที่ผ่านเรนดอร์มา
Been
พี่ยังเสียงตีอยู่พี่ยังเสียงตีอยู่
100 shots, 100 hits.
ที่ผ่าน
รอด
เมื่อกี้ใช่ไหม
เหี้ย
The hunt.
โคตรมั่วเลย
An enemy has been defeated.
โอ้เลือดเหลือ 80ครับพี่น้อง
An enemy has been defeated.
กลาง กลางใช่ไหมเลยพี่
Our middle lane tower is under attack.
ไม่บนไม่บนไม่บนนะ
Eye of the Falcon.
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
Steady hand and gentle on the trigger.
เมด กลาง
รอก่อนทุกคนเรา
Our Slayer Lane tower is under attack.
พี่ไม่ไหนแบบ
ได้ได้ได้
An enemy has been defeated.
เดี๋ยว
Your tower has been destroyed.
แค่สองคนก็พอแล้วที่มึงมาสามเลย
Looking for the perfect spot.
ไม่เป็นไรฟิวไม่บน
An enemy has been defeated.
เฮ้ยลมอยู่นี่
พี่มีอันติอยู่นะเว้ยถ้าจะเอาป้อมอ่ะ
เฮ้ยแดงแดง
บัฟแดงเรายังไม่เกิด
มันเอาไปแล้วอ่ะ
มันใช่ไหม
ดักแอลขวาเลย
Lining up the perfect shot.
ผมเอาออบเจกต์นะไม่ได้ไป
โอเคจะได้ไม่เล่น
พี่ทำอีก ไปอยู่ไปอยู่
กำลังไปกำลังไป พี่เอ็นดอน
โดดหลอกโดดหลอก
ดาร์กไหม
พยายามจะดาร์ก
เอ้ยปิดบนไหม
น่าจะเอายากปะ
กลางสี่กลางสี่ล่างล่างสี่
Steady hand and
เอ้ยล่างระวังล่างระวังล่างระวังอย่าวิ่ง
อีก สี่บนสี่
เอ็นดอดาร์กอยู่
พี่เมียนพี่ถืออันตีอยู่นะ มีอันตีนะเว้ย
ต้องมา
เล่นได้นะ
เล่นปะ
ต้องมามา
พิกซี่เล่นแล้วพิกซี่เล่นแล้ว
พี่ตันคิกซี่นะ
แล้วผมทำได้สวย
Ally has been defeated.
ไฮยาเตะยังไม่อันติเลยฮาเตะยังไม่มีเฮยาเตะมีอัน
เอ็นดอนหนี
ติ
Looking for the perfect spot.
ตัวสักตัว
กลาง
จะบอกนะ
ฮายาเตะอยู่วับแดงอ่ะ อ้อมมาแล้ว
หลังว่าหลังฟ้า ปิดได้ป่ะปิดยาวเลยปิดยาวเลย
นี่มัน กูเดินฉับไอ้สัตว์
เยอะแค่ไหนไว้ควาย ไม่รอดตรงนี้ยังไงก็ตาย
I
เดี๋ยวไปช่วยกันกลางก่อน
พี่กันได้พี่กันได้ไม่ต้องมาไม่ต้องมา
กลางได้ปะกลางได้
กลางกันได้อยู่แล้ว
เห็นดอปะ
พิกซี่อยู่นี่
ล่างระวังนะ
Primed and ready.
ที่มีโล่ปะ กลางกลางได้ปะกลางได้
ไม่มีไม่มีไม่มี30 วิ
ฟ้ามันนั่นนะ
Lining up the perfect shot.
เอ้ยด้าขึ้นบนไปด้าขึ้นบนไป
ที่อินโดเที่ยไหมคือ
เรียนดออยู่นี่
Your team has destroyed a tower.
ล้างให้แล้วยิงไปยิงไป ทีเดียว
You have
แตกนะ
ไม่แตกไม่แตกไม่แตก
โอ้พิกซี่เฮีย
เรียนดอมันแค้นกูอ่ะกูไปกวนดาร์กมันไม่ได้ดาร์กก็กี่
เฮียเมื่อกี้แม็กแม่งยืนนานจัดกูคิดว่าแม็กตายไปแล้ว
แม็กอะไรไม่มีพี่
นี่น้องกูชื่อแม็ก
หรือว่าน้องพี่
You have defeated an enemy. ก็มีจุดจบเหมือนกัน
บอกน้องพี่มาเปลี่ยนเป็นเมนแครี่ก็ต้องมา
Ready and waiting.
เออแม่นจัดเลย
Has destroyed a tower.
มันไม่ได้จะเล่นนะดิ
แต่ต้องพอ
ลองถามเดียวมันซ้อม
แต่ต้องพอเอ
อยากแข่งว่า
เล่นแล้วไม่ต้มได้ต้องดูแบบแค่นี้อยู่แล้ว
รู้แค่นี้ แต่เป็นผมผมก็ไม่เล่นหรอก
ล่างกี่ตัวเอ้ยกล้า
เฮ้ยเฮียบนโดนซ้อนบนได้ปะ มันน่าจะเสียเยอะอะ
กำลังปิดกำลัง
โอ้โหมันโดดไปมันโดดไป
โดดโดดแล้วด้วยมันโดดแล้วด้วย
เล่นได้นะ
ไม่ได้ไปเคลียร์ดาร์กพี่ผมเคลียร์ดาร์กนะผมไม่ได้ไปนะได้ยินเหรอ
เล่นเลยเล่น เย็นดอนเสียสี่
ปล่อยแค่
เอาแบบยิงพี่อยู่มันยิงพี่อยู่มันยิงพี่อยู่
ไปแล้ว
ไม่อยู่นะ
You have defeated an enemy. An
เอาเลยยิงพี่หมดแล้ว
defeated. You Been defeated.
On the hunt.
อุ้ยเก็บสวย ได้เลือดคืนสวย
เฮ้ยได้อยู่
Been defeated.
ถูกก็ฟิกเกอร์
นี่แหละ อย่างนี้ปล่อยนั้นยังไงก็ชนะ รู้ใจอ่ะ
มีใครมาไหม
No one trespasses unpunished.
ช้าเลยพี่ชอบนะพี่ช้าไปเลย
เรนดอร์ตีมังกร
พี่ป๊อปเอาฟ้าไปเลยก็ได้นะ ผมเอาเดี๋ยวไปกันล่างให้
มันเข้าแดงมันเข้าแดง
Primed and ready. Ready and waiting.
ผมไม่อยู่นะพี่ผมกันล่างนะ
Lining up the perfect shot.
ตอนได้นะได้
เจมส์ระวังนะหายไปทางล่างอ่ะ
โอ้ล่างเยอะวะ
ล่างสอง
Steady hand and gentle on the trigger.
Shut down.
โหเฮีย ไหวนะจริงแต่โง่นี่เวนอมไม่โดนถ้าเวนอมโดนนะตายเลย พลาดเลยนะ
โอ้ยพี่อ่ะ
ล้างให้แล้ว
An enemy has been defeated.
มือสวยพี่
Enemy has been defeated.
โหแม่งตอนนี้นี่แบบ
An enemy has been defeated.
เรียกว่าไง
เอาเพเอาเพ
โอ้
ใช่ใช่เขาเอ๋
เอาเลยกูก็ดูเลือดสู้เหมือนกันแหละเอาดิ
นึกคำไม่ออกเลย
ตีไปตีไป
ควายดูเลือดจากโลกหน่อยไม่ต้องบอกดูเลือดตู้
มาดิสัตว์ ตีไปตีไปตีไป
Enemy ultimate.
เฮ้ย
เออไอ้เหี้ยมาดิบันเดอร์กูบอก
เอาดิ ดูเลือดสู้
สัตว์ตีเป็นวันน่ะ
An enemy has been defeated.
ไอ้เหี้ยรอดด้วย
รอดด้วยกู
No one trespasses unpunished.
เมื่อกี้เลือดแบบเมื่อกี้เลือดดูดเลือดจากปลาโลล้วน
Ready and waiting.
Your team has destroyed a tower.
ๆเมื่อกี้แบบกูห้อยพระอาจารย์แดงไว้
Eye of the Falcon.
เอ็นดออยู่บนนะ
เฮเตะรอบนี้เฮเตะรอบนี้น่าจะมีฟิกเกอร์แล้วนะเมื่อกี้มันไม่ได้ใช้
เดี๋ยว
กูมันไส้มานานแล้วตีไว้
พี่เก็บ
เดี๋ยวโดนกูแน่ มันเห็นหน้าใครแม่งแบบ skill ใส่อย่างเดียวเลยเหี้ยนี่ไม่งก
พี่
เห็นหน้าใครปุ๊บแม่งเปิด ulti ตัดไล่เลยตี
จับแดงเนี่ย
Steady hand
ตามได้ปะตามได้ปะตามได้
and gentle on the trigger.
ปะ เร็วๆอยู่บนเอ็นรออยู่บนเอ็นรอมาไหมล่ะ
ไม่เอาบนรัว เดินกันบนดีกว่าไปรอกันบนละ
อะไรสัตว์
An
บนเยอะ
รู้เหรอ
enemy has been defeated.
เรียนรอดันบนยาวแน่
Your team has destroyed a
ว่าละ
เราน่าจะได้แหลกนะ
tower.
พี่มีเกาะพี่มีอันติ
เอาได้
กูโล
น่าจะกัน
นะเอาป้อมได้ไหม
มากเลย
ไม่ได้
พี่กลับไปช่วยนะพี่โลมาก
Tower has been destroyed.
ได้นะ
กันได้มันน่าจะกลับแล้วอยู่
Looking for the perfect spot.
Your team has destroyed a tower.
เอองั้นพี่เล่นนะ
สัตว์ไม่โดนใครเลย อันเบลเลอร์
อืมมันน่าจะมาตัดกลาง
พี่รอดาได้มาทันวะได้เลย
Ready and waiting.
มาได้เลย
ออกมากันให้ออกมากันให้อยู่ออกมากันให้อยู่
กดได้
เหี้ย เอ็นด
เอาได้ไหม
เหล็กไหล
อร์ฟรีเอ็นดอร์ฟรี
ตีกูมันตีกูแล้วมันตีกูหมดแล้ว
Enemy double kill.
เดี๋ยวฟิกเกอร์ฟรีเลยแม่ง กดเป็นชาติแล้วกว่าจะออก
ดี แต่เซเนียลมันเล่นเป็นนะแบบมันสปรินต์เลนแล้วเราวับลงอย่างเดียวเลย อยู่ทางบนอยู่ ทางบน
Lining up the perfect shot.
เออเอบีซีได้เรียบร้อย
Enemy has been defeated.
ได้ดาร์กได้ดาร์ก
ปัญหามันไอ้
พอดีครับ
มาออนเลยมาออนเลย
เต๋แม่งฟรีหลายรอบมาก
เอ็นดออยู่บนได้ทันไม่ต้องมัน
ต้องการบนคนหนึ่ง
มาเอซูมายิงนะ มีสามตัวเอง
เอ็นดอร์ตาย
อยู่ได้แล้ว
เฮ้ย
Trespass.
An enemy has been defeated.
ไม่เป็นไร
แดงกูตัดทางหมดแล้วไอ้สัส
เดี๋ยวพี่กันให้พี่กันให้
หายานะพี่
ทีเนียลทีเนียลทีเนียลไม่มีวาร์ปนะทีเนียลไม่มีวาร์ปทีเนียลวาร์ปไปแล้ว
เออ หายาก็หายา
I am the first hunter.
หายาก็หายาโซโล่แม่งโซนนะ
ทีเนียลไม่มีวาร์ปเดี๋ยวไล่ทีเนียลนะ
จังหวะนี้สู้ทุกคน
ทันนะเอเลนดอร์ไม่ทันเกิดทีนะ
Well,
จบได้นะ
ทีเนียลเดินกลับทีเนียลเดินกลับ
เราตั้งบ่อใหญ่นะโล่
100 shots,
อืม
พอว่ามันน่าจะตายก่อนเอเลนดอร์เกิดแล้วมันน่าจะน้อยกว่าเรา
100 hits.
สวย
เดี๋ยวดันบนไปก่อน
Your scalp is mine.
มาแล้วมันมาแล้ว
เอาได้ไหม
No one can stop me.
ลงเชอรี่
เฮ้ยสวย เดินรอตัดพยายามตัดอยู่
ดันบนมาให้อยู่ดันบนมาให้อยู่
เป็นโดน จบเลยไอ้เหี้ย
An enemy has been defeated.
ไปเตะ
โอ้ยเฮียโฟกัสกูก่อนเลยนะไอ้สัตว์ กูไม่ตายไง
อะไรพี่
An enemy has been defeated.
สวยสวย
เน็ตปิงอ่ะไม่ใช่ช่วง4 ทุ่ม
อ๋อเป็นถึงเป็นช่วงใช่ไหมสรุป
เออ3 ทุ่ม3 ทุ่มขึ้นมาปิง
เหี้ยจริงๆนะ
ผู้เล่นช่วงกลางวันไม่ปิงเลยไม่ปิงสักนิดเลย
คืนลมแรงไงเหี้ย
For the tribe.
อืม